โอ้ยำยำเมื่อกี้แปดใช่ไหมโอ้มันวางเก้าเองไม่ได้ไม่ถูก
จำแม่
อ๋อ
ออกไปอย่าไปนู่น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 จ้า หางไปพูด มันจะบังให้ เอ้า อายก็ไม่จำเหรอลูก
เออ
บอกตาบอกตาบอกตาบอก
<laughs>
ไม่สบตาใคร กลัวเผลอ
มีคนเกือบถูกอยู่แต่ว่าไม่จำเอง
เออ
อืม
มันต้องจำ
ต้องจ
อืม
ป๋าจะถามทำไมให้ช้ำใจเนี่ย
ำ กูจะบอกด้วยเจ้าของเด็กสลึงเดียวนะ
ครับไม่ครับ
ต้องต้องสะใจ
ไม่บอกครับ
ว่างแต่ที่เดิม
<laughs> นี่มาที่เดิม
เมาหรือเปล่า
ตั้งแต่แปดเป็นต้นไปไม่ใช่มาม่า
พี่วุฒิเออรู้จักจำแบบนี้
เออแล้วอย่างนี้มันวางแปดทำไมไม่ได้ นะเพราะอะไร
หันตูดออกมาอย่าไปอยู่ข้างใน
ก็ยำยำมันก็อยู่แปดเลขแปด
อย่าอย่ามาเออยายบังไว้
ไม่ครับนาย
ฮะ
ไปวางสิบ
ฮะ
เอาไปสูสูบจือ
ไปวางสิบ
ต้องจะไปวางไหน
เมื่อกี้ไปวางสิบ
ไม่ใช่มันวางแปด
นี่น่าอาจารย์ไม่เข้าเป้า
ไม่วางสิบ นี่ไง
ไปเอาไป
ช่องมันอยู่ข้างบน
เอาออก เออใช้หัวลูกใช้หัว ใช้หัว
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ยึด
อู้ อู้ฮู้
สุย
วิ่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 
อย่าเนี่ยเป็ดไม่เสียว
วิ่วิ่
อะไรวะ
โอ้ย
นี่นี่นี่
อ้าว
เอาถูกนี่
นี่
เย้
ได้นี่ถูกแล้วแปรงสีฟันแปรงสีฟัน ลืมแปรงฟันกัน บายบังไว้ย้ายบังไว้ตรงนี้เอาพุงมาบังออกไป โอ้ yes
เย้ เย้
โอ้ เอาก็ได้ยันนี้ไปด้วยอีก
เอานี่ไปด้วยลูกเอาแชมพูไป
เอา
นี่นี่ไง
ด้วย
ได้
โอ้แค่สับปะสีมาซะ
เรื่องอะไรเรื่องอะไรไม่เรื่องหน่อยเดี๋ยววะ
เนื้อหน่อยยังไงเดี๋ยวบอกขาย
ป๋า
ลงปาก
เอาล่องนะ โอ้
โอ้เย้
โอ้
ได้ห้าบาท
มันผิดอัน
เฮ้ เอาไปไปกินด้วย
มันผิดอัน มันผิดอันมันผิดอัน
เอา เอาไปด้วย ปากเย็บปาก อ้าว เท่าไหร่ดี
เท่าไหร่
คุณนาย
ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ
คุณนายบอกว่า ความพยายามไป
เอารางวัลใหญ่เหลือขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวเราใหญ่นะ
โอ้โห เอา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  เอา ว
รับไปก่อน
เหรียญ ซื้อบาทหาเหรียญเหรียญบาทพอ
รู้อีกต่างหาก
เขาบาทแล้วเขาบาทแล้วเขาบาท
ม้วน ม้วนกูเขาบาทนะมึงห้าสิบตังค์มึงไม่เต็มบาทขอบคุณค่ะ เล่นน้ำจนเมื่อย
เอาโต รอบทุ่มครึ่ง
โอ้โหที่เหลือนี่มีแต่รางวัลใหญ่ๆโอ้โห
เออใช่
ไปไปจะมาออก
โอ้โห
อ้าวถูกดิ
เนี่ย
อะไรรถอะไรอะไร
อ่ะเอากระเป๋ากระเป๋าไปก่อน
อ้าวกระป๋องเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยนี่ไอ้นี่หมันเหลือเกินนะ
หนึ่ง สอง
สมหวัง
สาม เฮ้
ใหญ่กว่านี้อีกไหมอ้าวจะเหลือเหรอ
ถือไปอะไรนี่
แบงค์พันยังไม่ออกเลยสักใบ
เฮ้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 
แทนแทนแทน
เฮ้ย
เฮ้
โชคดีแท้
แทนแทนแทนเออโชคดีนะวันนี้นะ
เออไม่ใช่โชคดีท่านี่ หนึ่งสองสาม
มึงเลี้ยงหมูกระทะกูด้วย
ห้าร้อยอ่ะ
แทนแทนแทน
ทันแทนดันดัน
แทน แทนโ
ก็ได้เลย
เออเอาลงไป
บ
เอางวดแล้วงวดแล้ว
เฮ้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 
เดี๋ยวนะ ที่เหลือเนี่ยรางวัลใหญ่เหรอ
เฮ้อย่านะอย่านะอย่าบอกนะอย่าบอกนะ
มันไม่ถูก
ไปเอาเอาเอาป๋าสู้สู้ป๋าสู้ตายเอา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 
ป๋า ป๋า ป๋า
ปัง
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 ป๋า
ไม่มีใครบอก ใครบอก
ไม่มี
ใครบอก
ใครจะพอ
ใครบอก
เอาไปพันเหรอ โอ้ป๋าหมีที่พันเหรอ
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
ใครบอก ไม่มี แอนส่งซิก
เอ้า ทำไมถึงได้พันหนึ่งอ่ะ
เอา เอา
มันก็เหลือน้อยเข้าไปไงมันก็โอกาสที่
โอ้ย
อ่านี่ก็ถูกเห็นไหมมันเหลือน้อยเข้าไปมันก็เลยถูก
อ้าวโอเค
ได้อยู่ลูกได้อยู่ ผมได้อะไรอ่ะ
มันต้องเหมาะกับการที่เราเราเหลือน้อยๆแล้ว มันก็เลยเหลือแค่นี้
โอ้สตังค์เหรอ
พอมึงไม่เต็มบาทนะมึงไปยกอีวุฒ สลึงนึงอะไปลูก
ไม่ใช่มันก็เหลือคนจะโชคดีมันก็โชคดีนะ
มันเหลือแค่
ยิ่งน้อยยิ่ง
หนึ่ง
โอพันไปแล้วนี่หว่า
โอ้โห
ไป
มาถึง
เอาถูกอีก
เอาลง
เอาอีกเอาอะไรอีกอ่ะ
มันก็ต้องถูกอยู่แล้ว
เน่
คนสุดท้ายนี่เรื่องสองพัน
ดังแก๊บเลยดังดังแก๊บเลย
ได้ตังค์เหรอ
สองบาท
แขนหมดแรง
แล้วก็ขยันหาเงินมาใส่เนาะ
เอาจาน
ครับผม ครับผมอะไร
เอานั่นน่ะรางวัลใหญ่ที่เหลือเรียบร้อย
ครับผม
อ้าวอย่างน้อยก็ร้อยนึงแล้ววะ
โอเค ครับผม
เมื่อกี้นะ เมื่อกี้นี่วางสุยนะ ครับผม วางสุยเข้าใจว่าเงินได้พันหนึ่งวางสุยไง
โอ้หัวหน้าเมียไปก่อนแล้ว
เออไม่ใช่วางรอบนั้นอ่ะ
โอเคคร
วางรอบันั้นอ่ะเราเราวันได้
บ
พอดีอยากกินน้ำเปล่ากินน้ำกันเถอะ
เลขแปดที่เลขหนึ่งใช่ไหม พอวางเลขเจ็ดหรือไงนี่แหละ
เจ็บคอแฮะ
วางสุยเข้าใจว่าแต่ว่าเป้งนี่ได้พัน
โอ้
ห้าร้อยตรงนี้